อยู่ในว่าเป็นมอสแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีป่าหลายชนิดนะคะ หลายแบบหลายชนิด ซึ่ง เห็ดเขาก็จะออกตามป่าของเขาตามความสวยความป่าของเขาเลยจ้ะนี่ ป่าในเมืองแห่งเทพนิยาย ที่มีอยู่จริงเนาะ ว้าว beautiful สวยงามมาก ว้าว สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนหนิงพามาเก็บเห็ดดำจ้ะ ดูจ้ะ เห็ดดำออกเป็นป่าเยอะมากนะคะ ทุกคน นี่ เห็ดดำเห็ดดำจ้า หนิงอยู่ป่าเห็ดดำนะคะ ทุกคน ไปจ้าเดี๋ยวหนิงพาเก็บนะคะ ทุกคน ไปเก็บกันจ้า ทุกคนมาจ้าหนิงเอามาสองตะกร้าก่อนนะคะ ส่วนตะกร้าต่างๆ ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ คือไม่ต้องแปลกใจนะคะ ทุกคนที่จะได้ยินเสียงกระสอบก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะคะ เวลาหนิงเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าหนิง ใส่กระสอบมาด้วย อันนี้เป็นเห็ดเก่า ใส่กระสอบมาด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเห็ดมันเยอะ ถ้าหนิงเก็บใส่เต็มตะกร้าแล้ว หนิงขี้เกียจเดินนะคะ ทุกคน หนิงก็จะเอากระสอบนี่แหละ เก็บใส่จ้า นี่ มาจ้ะ เดี๋ยวหนิงพา เริ่มเก็บไปเลยนะคะ คือหนิงถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะ คือ ช่วงคลิปสั้นเนาะที่ว่าเห็ดเยอะๆนะจ๊ะ คือตอนเก็บหนิงก็จะไม่ถ่ายนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเสียเวลาเนาะเราจะพาเก็บไปเลยจ้ะ สวยๆ ขายาวๆโอ้ เก็บเอาให้เกลี้ยง ค่อยๆเก็บไปนะคะทุกคน ดอกเล็กดอกน้อยเราก็เลือกเอาก็ได้นะคะ เห็ดเรามันเยอะ ไป นู่นจ้ะทุกคน เห็ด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  เห็ดมันมีแต่ดอกสวยๆขายาวๆนะคะ ถามว่าเก็บไปเลือกยากไหม ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเห็ดเรา มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ขาสวยอยู่แล้วนะคะ นี่เวลาหนิงดึงเห็ดนะคะ ขาเห็ดก็คือจะสวยอยู่แล้ว เราไม่ได้เก็บ พูดง่ายๆว่าเราไม่ได้เก็บขยะไปเยอะนะคะ ดูจ้ะ ไม่ได้เก็บขยะไปเยอะ มันก็จะเลือกง่าย เวลาเราทำความสะอาด โอ้ยขาด คือเก็บเห็ดขาดนี่มัน <laughs> จะเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเห็ดเขาอ่อนเนาะ ดู เห็ดเขาอ่อน การที่เห็ดขาดนี่มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคน มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไอ้นี่เลยนะ เห็ดขาขาดนี่ เห็ดเขาไม่ได้แข็งโป๊ก พอที่จะแบบว่า เก็บแล้วขาไม่หลุดนะจ๊ะ ดู เห็ดดอกใหญ่ๆสวยๆดู สวยงามมาก ค่อยๆเก็บ โอ้ดอกใหญ่สวย ยิ่งเก็บยิ่งมันนะคะ เห็ดนี้เพราะว่า เขาจะโตไปเรื่อยเนาะ หนิงไม่ค่อยชอบเก็บ ช่วงที่เขาดอกเล็กๆนะจ๊ะมันดอกเล็กหนิง ชอบเก็บช่วงที่เขาโตแล้ว แล้วลูกค้าก็จะติดใจเห็ดช่วงที่ นี่แหละจ้ะ ช่วงที่เห็ดโตแล้วนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวหนิงพาเก็บเห็ดไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เก็บจนเข้าป่าไม่ได้เนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเก็บไปเป็นหน้าจ้ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีล่ะ โอ้ดู ออกเป็นป่าเป็นดง ไปเก็บเป็นหน้าไป ตรงนี้ทำไมเหมือนแต่ก่อนมี ตัวมุดเข้ามาเหยียบนะคะ คือหนิงเก็บเห็ดหนิงมีลูกค้าอยู่แล้วนะคะหนิงเก็บเห็ดไปนี่คือช่วงนี้ อากาศที่ฟินแลนด์มันก็เข้าหน้าหนาว มันมืดเร็วจ้ะทุกคนหนิงก็จะรีบเก็บ เห็ดให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้เนาะเก็บออกจากป่าจ้ะ เราเอาไปเลือกเอาที่บ้านนะคะทุกคนเพราะว่า ป่ามันมืด เราจะไม่สามารถอยู่ในป่าได้ มันมืดเราก็อันนั้นเนาะ เราต้องกลับบ้านจ้ะ มันมืดนี่หลงป่านี่ออกไม่ได้เลยนะคะทุกคนจะบอกให้ ก็อยากให้เข้าใจนะคะ ดูจ้ะหนิงเก็บเห็ดหนิงเก็บเห็ดหนิงหยุมเอาหยุมเอาแต่ว่าเห็ดหนิงสวยนะคะ คือขามันออกมาสวยจ้ะ การเลือกนะ มันไม่ยากนะ สำหรับหนิงนะคะทุกคนแต่สำหรับคนอื่นหนิงก็ ไม่รู้ว่าเขาเก็บมายังไงนะคะแต่สำหรับหนิงหนิงเก็บเห็ด เห็ดหนิงนี่ค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ เพราะว่าหนิงจะ เหมือนกับว่าเราเก็บเห็ดมานาน เราจะรู้เทคนิคในการ ทำทุกขั้นตอนให้มันง่าย พูดง่ายๆแบบนี้เนาะ เราก็ทำทุกขั้นตอนให้มันง่ายนะจ๊ะ มันก็จะง่ายไป ง่ายไปทุกขั้นตอนนะคะ ไป หนูเก็บเห็ด บอกเลยว่า บางวันหนิงหยุมเอาหยุมเอานะคะ ทุกคนหนิง มาเก็บหนิงรีบกับลูกค้าบางวันนี่ เชื่อไหมว่าหนิงไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะรีบมาก แล้วบรรยากาศที่ฟินแลนด์ก็มืด เวลาน้อย คือมาถึงป่าคือ มาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาแล้วก็กลับจ้ะ แล้วก็ไปทำความสะอาดให้ลูกค้า คือบางทีเนาะมันรีบ มันรีบกับเวลารีบกับ ลูกค้ารีบกับทุกอย่างนะคะ คือ มันเป็นช่วงเวลาที่รีบ หนิงก็รีบนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้า มีเวลาแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่ารีบกับลูกค้าก่อนจ้ะ รีบกับเงินที่อยู่ตรงหน้าก่อน แต่ว่าหนิงก็จะพยายามถ่าย คลิปให้ได้มากที่สุดเนาะ ก็คือจะพยายามถ่ายคลิปนั่นแหละจ้ะ แต่ว่า บางทีอยู่ใกล้เห็ดตรงนี้ไม่เก็บ คือบางที สถานการณ์เหตุการณ์ <laughs> มันจำเป็นเราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ จ้ะ เหตุการณ์จำเป็นสถานการณ์บางสถานการณ์ คือเห็ดนะคะ ทุกคนหนิงก็เข้าใจนะคะว่า ป่าแต่ละป่าเขาไม่เหมือนกันนะคะ แถวนี้เฉาแล้วจ้ะ พาข้าม ตรงนี้เฉาแล้วก็ไม่เอานะคะ คือป่าแต่ละป่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ป่าบ้านหนิงมันเป็นป่านี่ ต้นมอสเขียวๆแบบนี้ มันเลยกับเหมือนกับว่า ดึงออกมาแล้วขาเขาสวย แล้วเราก็ไม่ได้ขยะมาด้วยนะจ๊ะ ป่ามันไม่เหมือนกันเนาะ อุ้ยแถอันนี้เฉา ก็จะไม่เปรียบเทียบกันเนาะ เพราะว่าป่าเห็ดแต่ละป่ามันไม่เหมือนกันจ้า ป่าเห็ดแบบนี้น่ะ เดี๋ยวเก็บเอาให้เกลี้ยง ป่าเห็ดแบบนี้น่ะ ขาเขาจะหลุดง่าย คือเขาจะหลุดออกมา แค่ขาเห็นไหมคะ ถ้าเราเก็บขยะไปเยอะ แน่นอนแหละ การทำความสะอาดมันจะทำความสะอาดยากเนาะ แต่ถ้ามันไม่มีขยะนี่ มันก็ทำความสะอาดง่ายจ้ะ บางวันหนิงรีบหนิงมาเก็บได้12ถัง15ถังหนิงก็ต้อง รีบเก็บออกไป จากป่า ไม่อยากมืดอยู่ในป่า เก็บออกไปแล้วก็ไปเลือกเอาที่บ้านจ้ะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะคะคลิป ตัดขาเห็ดเราไปทำกันที่บ้านจ้ะ เลือกเอาจ้ะ ไม่สวยก็ไม่ต้องเอาไป โอ้ดูหนิงเก็บ เห็ดยังเต็มอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวพาไปเริ่ม ตรงโน้นมา ขาขาดบ้างก็ไอ้นี่นะคะทุกคน มัน ไม่ใช่ว่าเก็บเห็ดแล้วขาจะไม่ขาดเลยนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ ขาเห็ด หลุดออกมาสวยมาก ดู โอ้เก็บหมดไหมเนี่ย ตามมาเอาให้หมดทุกดอก เฉาแล้วไม่เอานะคะ เลือกเอาจ้ะ โอ้ทุกคนนู่นจ้ะ ดูหนิงเก็บมาเกลี้ยงเลยนะคะ โอ้โห มีคนถามว่าคนฟินไม่เก็บเหรอ เก็บนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก็บ บางคนเขาก็เข้าป่ามาเก็บเหมือนกัน แต่ว่าเห็ดมันเยอะเนาะ เขาก็ เก็บ ไปแช่แข็งไว้กินเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าบางคนเขาก็สะดวกที่จะซื้อนะคะ อย่างลูกค้าหนิง เขาก็ ไม่อยากเข้าป่าเนาะ เขาก็ซื้อเอาจ้ะ แต่สำหรับหนิงหนิงชอบเข้าป่าหนิงก็เลยเหมาะกับหนิงพอดีเลย คือเราชอบเข้าป่า คือบางคนเขาก็กินเห็ดนะคะแต่ว่า เขาไม่เข้าป่านะจ๊ะ บางคนเขาก็มีเหตุผลต่างๆนานานะคะทุกคนซึ่ง ก็แล้วแต่เขาเลยนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็ทำงานเนาะ เขาทำงานแล้วช่วงนี้น่ะ ฟินแลนด์มันมืดไวเลิกงานมามันเข้าป่าไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดเนาะ เขาก็ สะดวกสบายที่จะซื้อจ้ะ ก็เป็นโอกาสของเราพอดีนะคะ โอกาสของคน ชอบเข้าป่าพอดีนะคะเพราะว่า เขาเข้าป่าไม่ได้เขาก็ซื้อเอาจ้ะ มันก็เป็นโอกาส เราจะได้ หนิงก็ชอบเข้าป่าอยู่แล้วนะคะพอดี มีลูกค้า มันก็เลยสนุกนะจ๊ะ คือเห็ดดำนี้นะคะทุกคนเขาจะเติบโตช่วงหน้าหนาว เดือนพฤศจิกานี่เห็ดจะสวยดอกใหญ่สวยมาก คือมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเติบโตนะคะ แล้วก็ จะหนาวพอดีนะจ๊ะ ไปนู่น เป็นป่ายาวไปจ้ะ ไป ดอกเล็ก ขอข้าม ดอกใหญ่ๆไปให้ลูกค้า ดูทุกคนนู่น ยาวไปนู่น โอ้ ก็สำหรับคนที่บอกว่า ไม่ต้องถ่ายมากเก็บเลยนะคะทุกคนก็ ขอยืนหน่อย <laughs> เรื่องของเรื่องนะ คือเราเก็บแล้วเราก็ ปวดหลังปวดอะไรหน่อยนะคะทุกคนหนิงก็ขอยืนหน่อยนิดนึงนะคะ พอดีได้จังหวะยืนก็เลยถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เนาะ เรื่องของเรื่องนั่งเก็บเห็ดนี่ก็ นั่งไปนานๆมันก็เมื่อยอยู่นะจ๊ะ ก็เป็นช่วงจังหวะ เวลาที่ยืนนะจ๊ะ ก็เลยถ่ายให้ดูนะจ๊ะนี่ช่วงเวลาที่เรายืด เอวนิดนึงนะคะทุกคน ไม่ว่ากันเนาะ เป็นเวลาที่ ยืนบ้างนั่งยืดเอวบ้างนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ โอ้ ไป ยืนบ้างนั่งยืดเอวบ้าง เพราะว่า มันต้องได้จังหวะเหมือนกันนะคะเป็นการเก็บเห็ด ดูมีแต่ดอกสวยๆ เดี๋ยวนิงจะพาลงไปทางนี้ก่อน เห็ดป่านี้สวยงามมาก คือส่วนมากขาจะไม่ขาด เห็ดแต่ละป่ามันก็จะไอ้นี่เนาะ ขาไม่ขาดสวยงามมากจ้ะ เห็ดแต่ละป่าก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บางป่านี่แบบอ่อนมากขาดเร็วมาก บางป่านี่ขาก็คือจะสวยมาก บางป่าก็คือจะเก็บง่ายนะจ๊ะ ดู โอ้โห นี่ บางคนก็ ออกความคิดเห็นแบบว่า อยากให้หนิงตั้งกล้องถ่ายให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนหนิงบอกเลยถ้า มันไม่มีเวลาตั้งกล้องนะคะ <laughs> เพราะว่า เรารีบ คืออยากให้เข้าใจคำว่ารีบนะคะหนิงเก็บเห็ดนี่หนิงไม่ได้มาเก็บแบบว่า มาเก็บเล่นๆนะจ๊ะคือมาถ่ายคลิปเล่นๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะว่าหนิงรีบกับลูกค้า คิดดูว่าวันหนึ่งหนิงขาย12ถัง15ถังแบบนี้นะคะทุกคนหนิงจะ ไม่มีเวลามานั่งกล้องเลยจ้ะมานั่งตั้งกล้องนะคะทุกคนการตั้งกล้องถ่ายคลิปนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมันใช้เวลาอยู่นะคะหนิงก็ ขออภัยนะคะเพราะว่าหนิงก็จะทำได้ตาม ความสะดวกสบายของหนิงเลยนะคะเพราะว่าหนิงก็ ดูแถบนี้เฉาแล้วนะคะ เฉาแล้วไม่เอาจ้ะ บางดอกได้ก็เอาจ้ะหนิงก็ ทำตามความสะดวก ที่เรามีนะจ๊ะ เนาะ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ ขออภัยนะคะ ดูบรรยากาศเห็นไหมเริ่มมืดครึ้มเข้ามาแล้ว มันไม่มีเวลาจริงๆจ้ะ ถ้าใคร อยู่เมืองไทยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจบรรยากาศขั้วโลกเหนือนะคะ เพราะว่าประเทศขั้วโลกเหนือ ฟินแลนด์ แถบฟินแลนด์แถบอะไรเนี่ย ช่วงใกล้จะเข้าหน้าหนาวเนี่ย คือบ่าย 2บ่าย 3นี่มันมืดแล้วจ้ะ 10 โมงก็ยังไม่สว่าง บ่าย 2บ่าย 3ก็มืดแล้ว คือเวลาเข้าป่าเราน้อยมาก แก็ปช่องที่เราจะได้เข้าป่าแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะจ้ะ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่า มานั่ง ทำคลิปตัดต่อคลิปตั้งกล้องอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วที่สำคัญนะนิงรีบกับลูกค้า นิงต้องเก็บเห็ดออกไปให้ได้เยอะที่สุด ถ้ามันมีเวลาก็ อยากทำให้มันดีๆอยู่จ้ะ มันไม่มีเวลานี่แหละจ้ะ เนาะ ดูนี่เหยียบเห็ด ทุกคนดูจ้ะนิงเก็บได้แล้วจ้ะถังหนึ่งกับตะกร้าหนึ่งนะคะ ทุกคน ดูเห็ดยังเหลือเต็มป่าเลยนะคะไป เดี๋ยวนิงจะพาเก็บ ตะกร้าต่อไปจ้ะมาเก็บตะกร้าที่สองกันจ้าได้แล้วจ้ะถังหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งนะคะ โอ้ ไปจ้าเก็บกันจอดต่อจ้า